สวัสดีครับ เรามาเล่นกับเกม Mall Simulator ใน EP ที่ 2 กันนะ ผมก็เก็บเงินนะ ไปสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอาจจะทยอยจ่ายพวกนี้นะ รอจ่ายเดี๋ยวผมจ่ายไปก่อนแล้วกัน จ่ายไปก่อนเศษๆที่ต้องจ่ายไป จ่ายหนี้สินก่อนนะหนี้สินเยอะมากหลักร้อย โอเค แล้วก็เดี๋ยวจ้างพนักงานคนนี้1คนนะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อาจจะยังไม่จ้าง แล้วเดี๋ยวซื้อ เฟอร์นิเจอร์ เครื่องดื่มเหรอ ไม่เอาแล้วกัน เราเปิดห้างเลย เดี๋ยวเราจัดไปด้วย เปิดห้างครับ วันนี้ มี เดี๋ยวดูดิว่าเท่าไหร่ แบรนด์ใหม่ ผมปลดล็อกได้แล้ว เท่าไหร่อ่ะ 5,000 เดี๋ยวก่อนแล้วกัน เราต้องการ โอ้มี ATM ด้วยว่ะ ตู้ ATM 2K ตู้คีบ บูธถ่ายรูป ขายขนมขบเคี้ยว มีเครื่อง TCG ด้วยเหรอ การ์ดอะนะ เอาเครื่องอีกอันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวน่าจะอัพ license เพิ่มก่อน 3,000 7,000 อัพ license เสื้อผ้าเพิ่ม1แล้วก็ซื้อชั้นวางรองเท้า1โอเค เดี๋ยวจัดก่อน โอ้โห อุ้ย วางไว้ก่อน โยนก่อน เราจะวางสองข้างเลย โอเค ตู้มี2อันละ ไป อุ้ย ชน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่เข้าไป โอเคครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอเค เราต้องเพิ่ม support ร้าน เพื่อให้ห้างเรามีอะไรมากกว่านี้นะ เราต้องทยอยใส่เข้าไป โอเค แล้วก็อันนี้ชั้นวางใช่ไหม คิดว่า วางติดกันตรงนี้แล้วกัน โอเค 2ชั้น ลูกฟุตบอลมีที่วางไหม ยังไม่มีงั้นแมะไว้ก่อน ปึ๊บ ใส่บาสเกตบอลไป แล้วก็ซื้อรองเท้าเพิ่มเนาะ โอเค ไป หลังจากนี้เราจะมีหน้าที่เติมของทีละร้านอย่างเดียว ร้านนู้นก็น่าจะลอยตัวแล้ว เราไม่ต้องคอยเติมละ ใส่รองเท้า โอ้ ชน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลื่น โอเค เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันหน่อย เราต้องเติมสต็อกหน่อยเนาะ เฮ้ย เราซื้อเสื้อผ้าเพิ่มไปดีกว่า นี่เสื้อยืดโลกหูเสื้อยืดดูไบ ช็อกโกแลตเปล่าวะ <laughs> เอามาอย่างอัน เสื้อยืดรัก ลายรัก ลายยิ้ม อ่ะ เก็บไป จัดไปครับ ใส่ตรงไหนดี ปึ๊บ ปึ๊บ ปรับราคาก่อน เอากำไรเกินครึ่งครับ ที่แขวนไม่มี ที่วางหมดแล้วเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บวกกำไร50กว่า เอาชั้นวางอีกอันดีไหม วันนี้ 1อัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้แหละ ไป โอเค ได้ละ โอเค เราต้องซื้อของในห้องน้ำด้วยเนาะ บริการ ซื้อนี่ เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ อ๋อ มันอยู่ห้องน้ำตรงนี้เนาะ ใส่ก่อน ทิชชู่ ใส่เข้าไป โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเค ห้องน้ำดูดี โอ้โห ห้องน้ำหญิงว่ะ เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ โอเค แค่นี้ก่อน เครื่อง โอเค ดูดีอะ มีอันนี้แหละ แม่มีเจลสบู่แล้วเว้ย เกินว่ะ <laughs> เกิน ชน อ๋อ ชน ชน เกิน เราไว้ไหนดีวะ ไป โอเค นี่เกิน เดี๋ยวค่อยมาใช้ โอ้โห สวัสดีครับ เติมของเข้าไป โอเค เรามี เดี๋ยวเราต้องเปิดร้านใหม่แหละ แต่คิดว่าพอยัง มาดูซิเปิดได้ยัง เฮ้ย เปิดได้แล้วนะ ร้านของเล่น ร้าน ท็อปทอย ท็อปทอยแล้วกัน ท็อป ท็อปทอย โอเคเราก็ มาซื้อของ ร้านของเล่น ร้านของเล่นมีเชลแล้ว โอเค เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ซื้อพนักงาน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บร้านของเล่นเราเริ่มดูดีเว้ย เหลืองอ่อยเลย เฮ้ย วางไม่ได้ อ๋อ วางได้ ปรับราคาก่อน เอากำไรเยอะหน่อยครับร้านนี้ เพราะว่าคนน่าจะซื้อให้ลูกเยอะ พ่อค้าหัวมอง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค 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 เปิดเรียบร้อย อ่ะ ร้านนี้ ท็อปทอย เดี๋ยวขอดูร้านนี้หน่อย รองเท้าหมดแล้ว โอเค ห้างจะปิดแล้ว ไม่เป็นไร ก็เตรียมการพวกนี้ พนักงานเท่าไหร่เนี่ย ไอ้ 7K เลยเหรอ สบู่เหลวทองคำ โอเค นี่ร้านโคตรเท่ ค่าน่าจะหมดแล้วนะ ยังไม่ไปเหรอ ดูที่เขาทำอะไร ซื้ออะไรครับ อ๋อ ซื้อน้ำอารมณ์เหรอ ใช่แล้ว เห็นว่ามันน่ากินดี ขอบคุณครับ ได้เลยว่ามาอุดหนุนใหม่นะครับพี่ เก็บเงิน เก็บเงิน ปิดห้าง โอ้โห โคตรรวย ที่9แล้วเว้ย เย้เย้เย้ ลูกค้าอยากได้อะไรมากกว่านี้ ใบอนุญาตใหม่ๆจะดึงลูกค้า ไหนไปดูซิใบอนุญาต ใบอนุญาต เอ้ย ตัวควบคุมไม่ใช่ มีเงินกู้ด้วยวะ กู้ดีปะ ไม่กู้อ่ะ เดี๋ยวค่อยคิด อ่ะ ลูกค้ามาว่ะ ซื้อรองเท้าก่อน ซื้อรองเท้ากัน เติมรองเท้า เติม เอาเติมไม่ได้ วางนี่แล้วกัน ปึ๊บ เติมรองเท้ากัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เท่านี้ก่อนแล้วกัน โอ้ ลูกค้ารอแล้ว ขอโทษครับ ลูกค้า ผมมีหลายร้านเนาะ รับบริการครับ 206 จัดไปครับ ขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนผม ผมจะปรับปรุงห้างให้ดีกว่านี้ ได้เลยน้อง รูดกันทุกคนเลยคนรวยนี่หว่า แพงไม่บ่นขอให้ได้ซื้อแน่รวยจริงๆรวยจริงๆแพงเกินแต่ ซื้ออ่ะ เฮียแพงเกินแต่ซื้ออะไรวะเนี่ย งงนะ แพงเกินแต่ซื้อ แพงเกินแต่ก็ซื้อ เอาไหม เราต้องหาพนักงานมาซื้อร้านนู้นกันเราจะได้คอยอยู่แค่ร้านนี้ พนักงาน 3,000 หรือเอาพนักงานประจำมาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเก็บตังค์ เราเติมของไปก่อนแล้วกัน เอ้ยพนักงานมาแล้วเว้ยทันใจจริงๆเลย ปึ๊บปึ๊บ เราก็เติมของอย่างเดียว ร้านเสื้อ โอ้ร้านเสื้อของจะหมด เดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์ซื้อพนักงานเพิ่ม รองเท้าสตั๊ด โอเค อันนี้มีคนเติมมางานไปเติม ตัดก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ลูกบอล โอเคนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ร้านวันนี้ก็ไม่วุ่นวายเท่าไหร่ ต้องเก็บตังค์เพิ่ม ฝากหน่อยนะหนุ่ม ขอดูก่อนว่าร้านนี้ต้องเติมเสื้อเนาะ อุ้ยมีเสื้อเยอะเหมือนกันนะซื้อไปก่อน น่าจะ เพิ่งร้านนี้ ขอดูหน้าร้านหน่อย โอเคสะสมเก็บ เดี๋ยวดู ลูกค้าก็เยอะอยู่นะเอาจริงๆก็เปิดมาเกือบ10 วันก็โอเคนะช่วงนี้หิมะยังตกอยู่เหรอเนี่ยบ้านเราหิมะไม่ตกแล้ว <laughs> ตังค์ไม่พอเนี่ย น้ำพุต้องรอตังค์ก่อน โหค่าของเล่นแพงมาก ต้องเก็บตังค์ก่อนละ อันนี้เติมอะไรวะ ลูกฟุตบอล ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเติม โอ้บวกไปอีก60 กว่า ปึ๊บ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  กำไรเยอะ โอ้5 โมงกว่าลูกค้ายังพึบ ของแพงเกิน ปรับลง แล้วก็ ลงนิดนึง ของเล่น ซื้อเพิ่ม เราก็เป็นเจ้าของที่เดินเติมของอย่างเดียวแหละ ลูกน้องเดี๋ยวนี้หายคนหนึ่ง โอเค เราต้องเก็บเงินให้ได้ 7,000 เพื่อมีพนักงานประจำร้านนี้ ไป เรียบร้อย ร้านโคตรพลุ่งพล่าน ตู้น้ำเดี๋ยวเราต้องซื้อน้ำเพิ่มไหม เอาน้ำส้มแล้วกันเนาะ น้ำส้ม ซื้อไป2 โอเค ไปครับ เติมน้ำส้ม เติมตัวนี้ก่อนละ โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เติม เน้นเติมครับ กินน้ำส้มแทนน้ำอัดลมน่าจะดีกว่าเนอะ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนว่าร้าน ของยังพอมี อันนี้ยังพอมีเนาะ โอเค เรามาจ้างพนักงานกันต่อดีกว่าเนาะ ในร้านของ กีฬา 7K โอเค ทีนี้พนักงานเราก็จะได้ครบและเติมของไหนลอง ซื้อนี่ก่อนแล้วกัน อ่ะ พนักงาน โอเค พนักงานมาแล้ว วันนี้ก็วุ่นวายเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ ขอเช็คร้านนี้ก่อน ของเล่น เฮ้ย เดี๋ยวของต้องซื้อ อันนี้ปลดร้านตั้ง 5,000 เลยเหรอ เดี๋ยวค่อยปลดแล้วกัน รอเก็บตังค์ก่อน ร้านของเล่นเราก็ซื้อ ทีนี้เราก็จะเป็นเจ้าสัวแล้วสินะ เพราะว่าเรามี ลูกน้องทุกร้านเลย เราก็จะตกแต่งห้างได้ ในความเป็นจริง ที่ควรจะเป็น เชลฟ์เพิ่มอีกอันเดียวไหม ซื้อเชลฟ์เพิ่มไหม แต่จริงๆไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนนี่ควรจะซื้อได้แล้วกับดัมเบล เอาเสื้อผ้าวางตรงกลางดีไหม แต่แม่งน่าจะไม่พอ มันยังไม่พอจริงว่ะ ตกแต่ง ดูซิมีอะไรบ้าง ป้ายลดราคา ที่วางรองเท้าหินอ่อน ของไม่เยอะเลยว่ะ ตุ๊กตา โอ้โห เราจะขยายร้านเท่าไหร่ โอ้ ร้าน 4,500 เหรอ เดี๋ยวดูลายเส้นดิ 6,000 โอ้ ขยายร้านดีกว่า ขยายร้านน่าจะ work กว่า ขยายร้าน นี่ขยายแล้วเหรอ ทำไมไม่รู้สึกว่าขยายร้านเลยวะ โอเค นี่เดี๋ยวตรงกลาง โอเค อ๋อลูกค้ากลับหมดแล้วโอเคงั้น ปิดห้างครับ ไปปิดห้าง โอ้ติดลบไป10,000 กว่า ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกเอาปรุงร้านไปกันต่อ เรา ต้อง อาจจะต้องซื้อเนี้ยหนึ่ง เพื่อมาวางเสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้ามันจะได้กระจายกระจาย ตังค์ไม่พอ เอาอย่างละหน่อย ไม่พออีกเว้ย เออ อ๋อมันวางได้ชิ้นเดียวเอาเหรอ โอเคงั้นเปิดห้างเลย เปิดครับอ่ะเก็บเงินด้วยโอ้โหได้ตังค์มาอื้อซ่ากันแล้ว เดี๋ยวนะขาดอะไรวะขอเช็คก่อน ของในร้านพวกนี้โอเคพร้อมเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้เปิดร้านนี้นะถ้ายังมีเงินพอ แหมร้านทอยท็อปทอยทันสมัยและสปอร์ตคลับ เกิน เดี๋ยวเติมของเล่นก่อน สวัสดีครับโอ้ลูกค้าเยอะจริงๆเลยเติมของไม่ทันแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค 50% อันนี้ต้องซื้อรองเท้าแล้วมั้ง ตังค์ไม่พอ แต่ลูกค้ายังเงียบอยู่เลยเดี๋ยวขอดูป้ายโฆษณาก่อนนะ ใบอนุญาตตกแต่ง ไหนวะ ป้ายโฆษณา ซื้อนี่1 อัน2 อัน อ่ะซื้อมาใส่ดิ แล้ว มันไว้ยังไง มันซื้อยังไงอ่ะ แล้วมันใช้ยังไงวะ เอาวางไว้ก่อนละกันใช้ไม่เป็น เราก็เลเวล5เหรอไหนขอโทษด้วยอันนี้เลเวลอะไร โอ้โห 5,000 ถ้าจริงๆถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็ไปแค่นี้ดีกว่า ค่อยๆเก็บเงิน เราหาอะไรมาวางตรงกลางห้างไหม เรามี ม้าทรงกลมไหม อันหนึ่ง แล้วก็เอาอะไรตกแต่งอีกดีวะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าเหรอ โอ้มันเหมือนกันหมดเลยนี่หว่า เอาเก้าอี้ทรงกลมมาอันหนึ่งอ่ะ ครับ โอเคครับแน่ดูสดใสขึ้นเยอะแม่มีต้นไม้อยู่ข้างกลางห้าง เดี๋ยวดูก่อนนะว่านี่ขาดอะไรไหมห้องเล่นขายดีจัง ใบอนุญาตเท่าไหร่ 5,500 7,000 เราก็ต้องเติมของเล่นไปก่อน โอเค โอ้ยร้านกีฬาของหมดว่ะ <laughs> หนักอยู่ โอเคครับ ช่วยมันเติมกัน ของแม่งเยอะจริง ช่วยมันเติมกัน สตั๊ด โอเค แน่งยิ่งกว่าเสือนอนกินอีกนะเนี่ย ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ซื้อเสื้อก่อน ร้านเสื้อก็เอาอันนี้ อันนี้ โอเค เราช่วยมันเติมก่อน โอเค วันนี้ก็ โอ้โห วุ่นวายมาก เจ๊เป็นไงบ้างครับ ถามหน่อยว่าร้านห้างผมเป็นไงบ้างครับ PKJ Mall JJ Mall ก็ของเยอะนะ เปิดไม่กี่วันเอง ของลูกค้าก็เยอะ ใช่ครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช้อปปิ้งด้วยนะครับ สวัสดีครับ เราก็หลอกถามนิดนึงเนาะ แม่งจริงๆใบอนุญาตก็ไม่มีตังค์ซื้อ แพงมาก เอาถังขยะมา วางทุกร้านเลยดีกว่า อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ เราวางหน้าห้างได้ไหม อุ้ย เลิศว่ะ วางหน้าห้างได้ มีถังขยะหน้าห้างละ เดี๋ยวนะ ขาดอะไรบ้างวะ เฮ้ย เสื้อหมด โอเค ขยายไม่ได้ ขยายไม่ได้ ไม่ได้ ชั้นของเล่น ชั้นวางแพงมาก เดี๋ยวซื้ออันนี้ แต่จริงๆ เราต้องมีไม้แขวนก่อนเนาะ เราถึงจะวางของได้ เราต้องมีเราต้องปลดล็อกอันนี้ก่อนเนาะ 7,000 ใบอนุญาตแพงมาก เฮ้ย ของเล่นซื้อได้แล้วเหรอ เอาของเล่นก่อน พนักงานเดี๋ยวค่อยจ้างกันแพงเกิน ของเล่นเพิ่ม ไหนวะ โอ้โห มีตุ๊กตารถบังคับวิทยุมีโลโบ้ด้วย อ่ะ เติมไปก่อน กำไรสักหน่อยหนึ่งบวกอีก 10% โลโบ้ไป โอ้ย เลิศจริงๆเว้ย มีตุ๊กตาด้วยเว้ย ไปครับ วันนี้เราก็จะรวยขนาดไหนเนี่ย ร้านกีฬารองเท้าเนาะ โอเค เหลือยังไงมั่งเนี่ย แต่น่าจะเปิดอีกอันนึงไม่น่าทันนะ เงินไม่พอ เพราะเราอัพหลังบ้านไปด้วย เสื้อผ้าจะใหญ่ขึ้นเห็นไหม แต่ไอ้ป้ายเนี่ยไว้ทำอะไร วางตรงไหนวะ ไปวางในห้องเก็บของแล้วกัน เอ้ย ชน ชน เก็บก่อนแล้วกัน หรือมันแปะในตรงกำแพง ไม่ใช่ กดเปิดไม่ได้ด้วย เก็บไว้ แต่จริงๆนะ ถ้าพูดถึงเราจะต้องซื้ออ่ะ อันเนี้ยต้องซื้อ แต่ว่าเรายังไม่ได้ ขอใบอนุญาต 7,000 ซูเปอร์มันเท่าไหร่อ่ะ 5,000 แต่ยังไม่พร้อมเท่าไหร่เลย เดี๋ยวค่อยแล้วกัน รอเงินพร้อม เรากู้ดีวะ ขออ่านหน่อย กู้ 10,000 ภายใน 3 วัน ก็คือ โห ความสนใจรายได้1 ถ้า 10,000 จะคุ้มกว่า แต่การชำระรายวันต้อง 3,000 อาจจะได้ก็ได้ ลองกู้ดีกว่า มีเงินกู้แล้ว ไป เราก็เปิด โซนใหม่ ไปเลย โอ้อาจจะยังไม่ขยายกู้เงินมาซื้อของเพิ่มดีกว่า ถ้างั้น เราจะต้อง เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดร้านเพิ่ม EP หน้า เรากู้มาทำ อัปเกรด ไลเซน แล้วก็ไม้แขวน1ราว ปึ๊บ แล้วก็ วางเสื้อผ้า1อัน เราจะเป็นหนี้เท่าไหร่วะเนี่ย โอเค มา ฉันวาง โอเค โอเค เอ้ย อันนี้มันสต็อกผ้าเปล่าวะ ชัดเลย ซื้อผิด ชิบหายแล้ว เป็นหนี้โดยที่ ฉันวางของ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว โอเค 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 เลิศครับ เราผิดพลาดได้ไม่เป็นไร ซื้อนี่มาเติม ปิดห้างแล้วเราต้องใส่ของเข้าไป อ๋อกำไรเพิ่มอีกหน่อย ร้านของเล่นเราทำอะไรเพิ่มวะ เดี๋ยวนะ ยีราฟวางของ ตะกร้าของเล่น โอ้เราซื้อผิด ไม่เป็นไร เราปิดห้างเลยครับ โอ้ย จน มาเริ่มต่อเลย เดี๋ยวนะ ขอดูหนี้สินก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจ่ายหนี้สินก่อน แล้วก็ธนาคาร ชำระ ยอดชำระ 10,500 โอ้โห เปิดห้างเลยครับ ต้องใช้เงิน ซื้อน้ำผลไม้ ชำระ 3,000 ซื้อน้ำผลไม้ก่อนแล้วกัน หนี้สินเยอะจริง จริงๆอยากได้ตู้ ATM อะแต่แม่งแพง เอาลูกอมมา2ตู้ไหม ตู้เดียวก่อนแล้วกัน ลองขายก่อน อ่ะ เปิดห้างแล้วสวัสดีครับ โอ้โหชั้น เราวางตรง ไหนดี วางตรงนี้แล้วกัน คนจะได้เห็นพอดีเลย ข้างที่นั่งเล่น ทำเลดี มันใส่ผสมกันได้ไหม ไม่ได้ด้วย ชิบหาย ชิบหายแล้ว แม่งใส่รวมกันไม่ได้ อ้ายชิบหายแล้ว ตายแล้ว วางผสมกันไม่ได้ด้วย เอ้ย ตายแล้ว หยาบแล้ว โอเค งั้นเราต้องซื้ออีกอันหนึ่ง เอามาอีกอันหนึ่งแล้วกัน โอ้โห อมไว้ตรงนี้แล้วกัน ไว้ข้างร้านของเล่นแล้วกัน โอเค เรามีที่ลูกอม ไปครับ ป่าโอเค นี่ร้านของเล่นของจะหมด ชิบหาย โอเค ไปครับ โอเค ลุยครับ วันนี้ก็วุ่นๆประมาณนึงนะ ตอนแรกว่าจะอัพแต่ว่าถ้าอัพไปแล้วความวุ่นวายจะมากกว่าเดิมอีก ถ้าเอาร้านอีกร้านหนึ่ง ใน EP นี้ก็จะประมาณนี้ละกัน ผมได้เพิ่ม พวกช่องทาง หมายถึงว่าเพิ่มร้านแบบเพิ่มอุปกรณ์อัปเกรดอะไรอย่างนี้เพิ่มขึ้นไป เช่นแบบผมอาจจะซื้อพวกนี้เพิ่มได้เห็นไหม มีไม้ฮอกกี้แล้ว แล้วก็เสื้อผ้าผมอัพไปถึงประมาณนึงแล้วนะ ถึง ประมาณนึง ก็คือขยายไปแล้วระดับหนึ่ง ส่วนอันนี้ขยายไม่ไหวว่ะร้านของเล่นก็ยังไม่ขยาย โอเค ยังไง EP นี้ผมฝากด้วยละกัน ประมาณนี้นะ สวัสดีครับ